ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้นะครับแน่นอนหลายคนก็คงจะเดินทางนะครับกลับบ้านเกิดนะครับก็ต้องดูแลเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันด้วยล่าสุดนะครับทางฝั่งของกองทัพภาคที่สองครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมแล้วนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
พลโทธวัช สุกปลั่งแม่ทัพภาคที่สองกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้มีการจัดเตรียมจุดบริการประชาชนของเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ยี่สิบ ค่ายทหารตามเส้นทางถนนสายหลักต่างๆตลอดช่วงวันหยุดยาวนะครับซึ่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด จะตั้งจุดบริการที่ริมถนนมิตรภาพบายพาสขอนแก่นและทางฝั่งของกองพลพัฒนาที่สองจะตั้งจุดบริการถนนสามศูนย์สี่กบินบุรีปักธงชัยโดยจะเป็นจุดพักรถและมีอุปกรณ์ซ่อมรถเบื้องต้นด้วยนะครับตลอดจนจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยประจำจุดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยครับ
ขณะที่